วันนี้มาทำอะไรครับ
เครื่องบิน
อ่าวันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับ ก็มาอยู่ข้างสนามบินอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดูรอดูเครื่องบินกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วถ่ายไปเนี่ย คลิปที่แล้วถ่ายไปเนี่ยมีน้องๆนะครับ ชอบมากเลย มีคนดูเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเครื่องบินให้ดูอีกที ก็คือเดี๋ยวเครื่องบินจะบินผ่านตรงนี้นะครับ ตรงถนนนี้เลยนะครับ ผ่านหัวภูมิเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปรอดูบนสะพานลอยกันดีกว่า บนสะพานลอยก่อนเพราะมันจะเห็นชัดหน่อย
ไปแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ไปหนึ่งลำแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูลำต่อไปนะครับไป ตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงก็ขึ้นมารออยู่บนสะพานลอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องบินจะมาทางนี้นะ หรือว่าบางทีเขาก็อาจจะขึ้นตรงสนามบินนี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะ ไม่รู้จะมาตอนไหนอ่ะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วนู่นมาแล้วครับ ไหนไหนไหน มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้โห น้องภูมิเห็นชัดๆเลยครับ โน่น ไปกำลังจะลงสนามบินแล้ว ลงแล้วครับ ลงสนามบินแล้ว ครับ อะไรนะ อ่า ต่อไปลำที่สองนะครับกำลังจะลงแล้วนะครับ โน่น มาแล้วเห็นไฟแล้ว คนละรุ่นกันไง เอ๊มาแล้วครับ โว้ โว้ โอ้นกแอร์ครับ นกแอร์ นกแอร์มาแล้วครับ แอร์บินไปแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับ เราพาเพื่อนๆมาดูเครื่องบินไปสองลำแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องภูมิกับแม่หญิงด้วยนะครับ อ่า น้องภูมิปิดคลิปไว้หน่อยครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ว่างๆแล้วพามาดูเครื่องบินอีกนะครับ